ไลฟ์สดนี้จะเป็นไลฟ์สดสั้นๆนะคะ คือ เวลาเราขึ้นไลฟ์สดงานเราก็จะเยอะเนาะขึ้น Yailek ก็ไปต้องไปให้ใจแบบไปช่วยเพื่อนๆบ้าง ไปเอากำลังใจไปช่วยเพื่อนๆบ้างเพราะว่าเวลาเราขึ้นเนาะเวลา Yailek ขึ้นเนี่ยเพื่อนๆก็มาให้กำลังใจ Yailek เนาะ Yailek ก็เลยต้องห่วงนะคะ วันนี้ก็วันที่11แล้วเนาะ แล้วก็อยากจะแบบว่า ออกไปชมประเทศสวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ากับปีแล้วเนาะ Yailek ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า ไม่ได้ แบบ อาจจะไม่ได้ไปตามให้กำลังใจเพื่อนๆทุกท่านนะคะว่าเวลาเพื่อนขึ้นไลฟ์นะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอ Yailek ก็คงไม่ได้ลงนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่คอมเมนต์ไว้ในคลิปใน Yailek นะคะ Yailek ก็จะทยอยตอบ ถ้ามีเวลานะคะก็ คือเราจะทำร่างกายเราให้มันฟิตนะคะคือว่า ให้มันแข็งแรงให้มันโอเคสำหรับการบินเพราะว่าภายในเครื่องบินอากาศมันก็กดเนาะภายในเครื่องบินอากาศมันก็จะกด สำหรับ Yailek นะคะในเครื่องอะค่ะ Yailek ก็เลยอยากจะพักเมืองไทยเนาะกลับไปแบบไป พักผ่อนที่โรงแรมแล้วให้โอใหม่ คือว่าก็จะบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองไทยทีเดียวเลยเนาะ นะคะ ขึ้นปุ๊บก็หมุนปั๊บ ขึ้นปุ๊บก็หมุนปั๊บเลยค่ะ น้องจ๋าเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องจ๋าขอบคุณนะคะ เป็นละสัก10 นาที10 นาที15 นาทีประมาณนี้แหละค่ะ น้องจ๋าบอกว่า love love 2ค่ะ love everyone ค่ะน้องจ๋า2ให้บ้าน YouTube มา1หลัง YouTube มา1หลัง เอา ลืมปิดเสียงค่ะ เดี๋ยวนะ Yailek จะรอให้เพื่อนๆมาแล้วก็ Yailek ก็จะคุยด้วยเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะไลฟ์ไม่นานหรอกค่ะแป๊บเดียวค่ะ Yailek คุยเลยดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบก็ได้ Yailek เป็นแบบเป็นไลฟ์สดสุดท้ายของประเทศสวิตแล้วก็เดี๋ยวไปแบบบ๊ายบายประเทศสวิตเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปสวัสดีประเทศไทยเนาะ เดี๋ยว จะไลฟ์สดอีกสัก คือไปถึงวันแรกนี่เดี๋ยวดูว่าถ้ามีแรงประเทศไทยเนาะ สัก10 นาที15 นาทีประมาณนี้นี่ Yailek ก็กะสักประมาณ10 15 นาทีเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะ คือได้ว่าเราก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็อายุเยอะแล้วมันจะเข้าใกล้เลข6แล้ว แล้วก็ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แบบเป็นงานหนักมากๆเลย ก็เลยไม่ได้ไปให้กำลังใจแบบเมื่อวานนี้ ไปให้กำลังใจน้องติ๊กได้ก็นอนให้กำลังใจนะคะหมดแรงเหนื่อยค่ะ Yailek ก็คิดว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบ๊ายบายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Yailek ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยแล้วก็อยากเก็บแรงไว้เนาะสำหรับการบินค่ะ เพราะว่าสำหรับการบินก็เราบินไป10 กว่าชั่วโมงเนาะแล้วจากออกจากบ้านไป แล้วก็ไปนั่งอยู่ที่แบบว่า Yailek รวมแล้วเป็น20 ชั่วโมงนะคะกว่าจะถึงเมืองไทยคิดดูถ้าตามธรรมดานะคะ ถ้าเวลาธรรมดาก็ ออกจากบ้านไปถึงออกจากบ้านนั่งรถไฟไปขึ้นแท็กซี่ไปก่อนไปถึง Bahnhof คือสถานีรถไฟ แล้วก็นั่งรถไฟกว่าจะไปถึงซูริกเนาะไปถึงซูริกก็พอลงจากรถไฟ ก็ต้องขึ้นไปคือว่ามันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อยสำหรับ เราที่อายุมากๆอย่างนี้เนาะสำหรับ คนแก่ที่อายุขนาด Yailek เนาะมันเหนื่อยค่ะ Yailek ก็ทีแรกก็ว่าจะไลฟ์ยันวันบินแต่ไม่เอาแล้วดีฝ่า เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ตังค์ซะไม่ใช่อะไร แต่อ้วนอุตส่าห์ทนทำงานมาจนอายุขนาดนี้เนาะเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้สตังค์ซะกลับไปใช้สตังค์ก่อนค่ะ เดี๋ยวนะคือบ๊ายบายสวิตแล้วก็เดี๋ยวพอเดินทางไปถึงเมืองไทยแล้วก็เข้าพัก เข้าจะไลฟ์สดอีกที Yailek ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่า Yailek ไม่ได้ ที่คลิปที่18ของเที่ยวอะค่ะ Yailek ก็ยังไม่ได้ตอบนะคะ ถ้ามีเวลา Yailek ลิ้นพันกันไหมล่ะถ้ามีเวลาเดี๋ยว Yailek ตอบ ไลฟ์สัก10-15 นาทีเนาะ แค่นี้ละค่ะคือว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเห็น Yailek ไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ Yailek เป็นอะไรหรือเปล่า Yailek ไม่สบายหรือเปล่า Yailek หายไปผิดปกติอะไรอย่างนี้ นะคะ Yailek ไม่ได้เป็นอะไรค่ะคือจะทำร่างกายให้ fit and firm ค่ะคือ วันนี้ก็ออกไปตรวจโควิดมาแล้วค่ะยังใส่หมวกอยู่เลยค่ะ คือไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ สนามบินน่ะแล้วก็โรงแรมที่พักเขาต้องให้เราตรวจโควิดค่ะ ต้องมีใบตรวจโควิดว่าเราไม่เป็นโควิดเมื่อก่อนนี้บินก็จะมีแบบว่าใบแบบ fit and firm เราไม่มีไข้อะไรอย่างนี้เราก็สามารถ บินได้แล้วก็เข้าไปพักโรงแรมได้แต่เดี๋ยวนี้เขาต้องเอา ใบตรวจว่าเราผ่านโควิดหรือเปล่าแสบจมูกเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณเทพอุดมบอกว่า สวัสดียะหมุน สวัสดีค่ะอาโก้ยขอบคุณค่ะ Yailek ไลฟ์แป๊บเดียวค่ะสัก10 กว่านาทีค่ะ Yailek ไม่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยนะคะเยสวัสดีครับผม Yailek แม่มันยายจ๋าคิดถึงจัง อาโก้ยสวัสดีครับผมใครเนี่ยฮาว่าแล้วเนี่ย สาวน้อยบ้านนาบอกสวัสดีค่ะ Yailek สวัสดีค่ะสาวน้อยบ้านนาสวัสดีค่ะฮาว่าแล้ว Yailek จะไลฟ์แค่แป๊บเดียวค่ะ อีกสี่นาทีค่ะ สัก15 นาทีไลฟ์แป๊บเดียวค่ะจะไลฟ์บอกเพื่อนๆด้วยว่าเย ไทยไปถึงโรงแรมแล้วก็จะสัก10 นาที15 นาทีคือสวัสดีเมืองไทย Yailek ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องห่วงนะคะมีเพื่อนถามหลายคนว่า Yailek ไม่สบายหรือเปล่าทำไมไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้คือ Yailek ร่างกาย Yailek ไม่ไหวค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหลืออีกแค่2 11 12มันเหลืออีกแค่2 วัน3 วันแล้ว Yailek จะต้องบินแล้วค่ะนะคะก็เลยไม่ไลฟ์สดแล้วค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่ถามมา Yailek ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวแบบว่าหายไปไม่บอกไม่กล่าวอะไรอย่างนี้ก็คือจะอัดคลิปสั้นๆจะถ่ายทอดสดสั้นๆไว้นะคะสั้นๆไว้บอกเพื่อน นะคะเดี๋ยวนะคะ สาวน้อยสารบ้านนา สาวน้อยบ้านนาบอกว่าสวัสดี Yailek หมุนหมุนค่ะสาวน้อยบ้านนาสาวน้อยคนสวยสวัสดีครับผมจากคุณฮาว่าแล้วสวัสดีค่ะพี่ฮานะคะ 12 นาทีเลยนะคะอีก3 นาทีเนาะคุยกันอีก3 นาทีเนาะ เป็นอะไรนะคะยายเล็กสุขภาพ คือนับจากวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนบินนะคะอีกแค่แบบว่าถ้านับกันจริงๆก็คือเว้นพรุ่งนี้วันเดียวยายเล็กก็ไม่มาเยี่ยมเลยอะไรอย่างนี้คือยายเล็กยังไม่หมดงานที่บ้านก็ยังไม่หมดค่ะเมื่อวานก็แบบเราใส่ถุงมือเนาะแล้วก็ไม่ถนัดที่ว่าจะมาพิมพ์ด้วยมันไม่ค่อยสบายใจค่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวลุยอีกแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะแล้วก็ไม่ได้ให้กำลังใจเพื่อนก็อย่าเคืองอย่าว่ากันนะคะแล้วก็ ถ้ามีเวลา ก็คือช่วงเย็นค่ะเนาะช่วงเย็นมืดๆอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆท่านไหนแบบขึ้นตอนมืดๆอย่างเงี้ยยายเล็กก็ไปให้กำลังใจได้เนาะถ้าเกิดว่า ไม่มืดยายเล็กก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจ นะคะคือคลิปนี้คลิปค่ะ ยายเล็กก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณมากนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ที่เมืองไทยทีเดียวนะคะไปสวัสดีประเทศไทยค่ะคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ